ไอคลิปนี้ไม่มีเสียงอ่ะคุณคุณเห็นอะไรอ่ะเขียวๆน่ะ
สาหร่ายวากาเมะหรือเปล่า
สาหร่ายเหรอ <laughs> คุณมองเป็นสาหร่ายเหรอ
โอ้ยที่ขัดหม้อนี่คุณ
เงาขนาดนี้สกอตไบรท์จะชัด
อ๋อ
มาเป็นแผ่นเลยคุณ
โอ้โห
นึกว่าแผ่นปูเสื่อมา
ตายแล้วผักแพงเหรอ
<laughs> หรือว่าหรือว่าน้องสกอตไบรท์คิดว่าโอ้ยฉันเขียวฉันฉันรู้สึกว่าฉันน่าจะเนียนไปกับผักได้
อื คือจริงๆมันไม่น่าจะหลุดมาได้ขนาดนี้เนาะ
เออบางคนนะเขาเห็นคลิปนี้ที่แบบว่าผู้ใช้ TikTok เขาแบบออกมาโพสเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยหรือว่าน้องอาจจะรู้สึกว่าอยากจะมีประโยชน์ในการขัดลำไส้ไปด้วย
เขียวมาเลยอ่ะชัดเจน
เขียวมาเลยเผื่อว่าเราจะมีประโยชน์ในการขัดลำไส้ไปด้วยหรือเปล่าอะไรยังไงนะ
แล้วตอนแรกอ่ะฉันคิดว่าอ่ะคนถ่ายอาจจะทำคอนเทนต์หรือเปล่าแต่ไปไปมาๆสังเกตดีๆคือเขาต้มแล้วจนแบบเปื่อยเข้ากันดีเลยอ่ะ
ใช่หลายคนก็สงสัยเหมือนคุณว่าเอ้ยเป็นคอนเทนต์หรือเปล่าแบบว่าเจ้าของคลิปที่โพสอะใส่ไอ้สกอตไบรท์ตัวนี้ลงไปเองหรือเปล่าแต่ว่าดูดีๆนะมันมีการแบบว่าเขาแหละต้มจนเปื่อยแล้ว
นี่นี่ของจริงมันต้องอย่างนี้น่ากินน่ากินแบบนี้
อ่าแล้วทำไมไอ้เมื่อกี้ไม่น่ากินใช่ไหม
อ่ะ อันน่ากินไม่ใช่ อันนั้นไม่กิ
<laughs> กินไม่ได้นะ
น กินไม่ได้
คือโอ้โหมาเป็นแบบเป็นแผ่นเลยคุณผู้ชมตกใจมากคือเราเราก็เห็นแบบว่าเคสแบบว่าของที่แบบแปลกปลอมมาเยอะนะแต่ก็ไม่คิดว่าจะมาเป็นแผ่นขนาดนี้
อืม ใหญ่ขนาดนี้
ปกติก็มาเป็นฝอยขัดหม้อแบบเล็กๆบ้าง
ใช่เล็กๆอ่ะ
แมลงเล็กๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยโอ้โห
ใช่หนอนเหนินเล็กๆอ่ะ
มาเป็นแผ่นเลย
อืม
คือซื้อจับฉ่ายแถมสกอตไบรท์แถมสาหร่ายให้เลย
<laughs> กะว่ากินเสร็จปุ๊บอาจจะช่วยขัดลำไส้ให้ด้วยใช
ล้างท้อง ต่กใจเลยนะบางคนที่เห็นคลิปคลิปนี้นะคะก็บอกเลยว่านี่ไงนี่แหละคือเหตุผลที่อยากจะทำอาหารกินเอง